โอ้ ไก่ขันแล้วเฮ้ยตื่นอาบน้ำอาบน้ำแล้วไปเลือกตั้งกัน โอ้โหวันนี้วันดี เราไปทำหน้าที่ของคนไทยกันไปเลยครับ
ตาโอมูตาโอโชโอเลนจิปูก็กะลอ เทศบาลตำบลบ้านหลวงเอดอดปูแวมือกาพตีเลนมีโอเน มอดปูแวก็กาเลนมีโอเนและเตลอนมีเลยีปูคอปู นายกเทศมนตรีตำบลบ้านหลวงดอสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านหลวง มือโอบริคีชิเคาะมีนาคมนี่ขีกโทแซกยาคือชิลุย ขอนารีก็ขอตือเลเยนารีมหาลอหมอดปูเวก็กาเลนมีโอเนและเตลอนมีเลยีปูคอปู ลีเนโกเวคีเบ เตอเบเนเตลอยนายกเทศมนตรีตำบลบ้านหลวงขีเบเนเตลอยสท สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านหลวงขีเบเนเตลเซคือกา มืออบริคีจิข้อมีนาคมนี่คีกโทแซกยาคือชิลุย ขอนารีก็ขอตือเลยนารีมหาลอหมอดปูเวก็กาและเตลอนมีเนดอปูเวและแลก็กาเนเตลอหน้ากากอนามัยก็กาเนาะ
เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส